แม่จะเฮ็ดนี่เฮ็ดจังซี่เร็วๆนั่งดีๆที่ล่ะ นั่งแบบคนสูงท่าดัง
ไลฟ์สด TikTok
เฮ็ดเอา
สับดีๆเออ
อะไร
ฮะ ไลฟ์สด TikTok เดี๋ยวพ่อซอจะไลฟ์สดให้ฟัง สับเป็นมาแล้วนะ
แบน
คือบ่เอาพรคือบ่เอาอะไรมามาขูด
บ่บ่บ่
เอามาเอามาขูดย้อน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 นะ
ขูดเฮ็ดหยัง มันจะกินแบบขูด มันไม่อร่อยนะแบบ เดี๋ยวนี้แกบอกมาอีกละโป๊กโป๊กโป๊กอีกละ
ปานบักม่วง
พามะม่วงที่บอกให้ย่ำมันย่ำมาเป็น
โอ้โอ้โอ้
เขาบอกสลัด
จับจังซีเวลาจับมีดน่ะจับ
ไปรับ
อืม
แบบนี้เห็นบ่ จับควบคุมมีด เนี่ย
มันบาดมือซะเด้อ
ใจบ่เห็นบ่นี่
เขามีสองคนเห็ด
เอา
หืม
อยู่บ้าน
มันมีดอกอยู่นี่สิบแปดคม
อ๋อ เฮ็ดเป็นบ่ มือล้างให้ยังน่ะฟ้าบักฮุ
ล้างแล้ว
อืม เห็ดมันตอนเย็นตอนฝอยหลาย
โอ้ยกูสิเอ่อกูสิได้กินบ่น้อยเนาะกูว่า
เอามาเห็ดทีหนึ่ง
อืม เฮ็ด
อะไรฮะ อะไร